จ้า เดี๋ยวลุงให้หยุดสงกรานต์เมื่อไหร่ป้าไปหานะ
ป้าหม่อง
เอาโทรศัพท์ใหม่ไปเล่น TikTok อ๋อได้ป้าผ่อนให้ ทำไม30ยังแจ๋ว
ไม่จริง หน้าพี่มีริ้วรอย ทุกคนรู้ หนูรู้ แถมรอยดำที่พี่มี มันไม่เคยแยกตัวอิสระ ไปหาเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้ซะ
เดือนนี้เหลือตังค์แค่1,600ฉันไม่ตกเป็นทาสคุณหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะหม่องว่าการรีวิวในวันนี้ของหม่องเนี่ยเป็นรีวิวที่หลายคนรอคอย เพราะปกติอาจจะชอบมีคำถาม แล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตของเพจแล้วก็ช่อง GURUCHECK เลย ก็คืออยากหน้าขาวใสใช้อะไรดีรูขุมขนกว้างใช้อะไรดีคะกูรูยาหม่อง แต่ว่าขอราคาไม่แพงนะ วันนี้หม่องก็เลยจะมารีวิวเซรั่มที่หม่องใช้มาเองเกือบจะเดือนแล้วนะคะคุณ นั่นก็คือ HERBITAGE D-AN 24.9 Rejuvenating Serum Booster นะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นกล่องสีขาวแล้วก็มีแถบเขียวด้านล่างแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีขวดเซรั่มอยู่นะ ซึ่งเป็นลักษณะของขวดสีชาแล้วก็ dropper นะคะ จริงๆสูตรนี้เขาเป็นหัวเชื้อเซรั่มสมุนไพรนะคะ หัวเชื้อเซรั่มสมุนไพร HERBITAGE เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นเซรั่มหรือว่าสกินแคร์ตัวแรกๆนะคะ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เกี่ยวกับ Purified Bromelain นะคะ หรือว่าเอนไซม์จากสับปะรดนะ ส่วนประกอบในสูตรเนี่ยค่ะเขามีสารสกัดพืชสมุนไพรไทย แล้วก็ active อื่นๆ ถึง 23 ชนิด รวมในขวดเดียวนะคะ คิดเป็น 24.9% ถือว่าเข้มข้นมากๆนะคะคุณ มากกว่าเซรั่มทั่วไปในท้องตลาดหลายเท่าเลยนะ แต่เดี๋ยววันนี้หม่องจะพูดถึงสารออกฤทธิ์หลักๆ ของหัวเชื้อเซรั่มนี้แล้วกันเนาะ สารตัวแรกคือ Advanced Retinaldehyde นะคะ Advanced Retinaldehyde เนี่ยเป็น anti aging ที่มาช่วยฟื้นฟูผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวแต่งตึงขึ้นนะคะ สูตรนี้ใส่ Retinaldehyde มา 0.1% ซึ่งก็เท่ากับ Max Dose ที่อย.ไทยกำหนดเลยเนาะ Retinaldehyde เนี่ยเป็นวิตามิน A ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่อย.อนุญาตให้ใช้ในเครื่องสำอางนะคะคุณ จุดเด่นก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น retinoic acid หรือว่าวิตามิน A ในรูปแบบที่พร้อมใช้ได้อย่างรวดเร็ว จากรายงานการทดลองในผู้หญิง 55 คนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยจากการโดนแสงแดดสะสม ให้ทา 0.1% Retinaldehyde เป็นเวลา 8 สัปดาห์ก็ประมาณ 2 เดือนเนาะ จริงๆในการทดลองนี้มีการเปรียบเทียบกับ glycolic acid ด้วยนะคะคุณ พบว่าการทา 0.1% Retinaldehyde ครีมเนี่ยช่วยลดริ้วรอยแล้วก็รอยตีนกาได้จริงค่ะสารกลุ่มที่ 2 จะเป็น High Strength Niacinamide นะคะ Niacinamide คือสาร whitening ที่ค่อนข้างจะปลอดภัย แล้วก็เห็นผลในเรื่องของความขาวใสได้จริง สกินแคร์ที่เป็นสูตรขาวใสแทบทุกตัวเนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของ niacinamide แต่ point มันอยู่ที่ว่าความเข้มข้นเนี่ยใช้มากหรือใช้น้อยแค่ไหน สูตรนี้เขายังคงคอนเซปต์จัดเต็มนะคะคุณ เมื่อกี้ใส่ retinaldehyde ไป max dose แล้วใช่ไหม คราวนี้ niacinamide ก็ใส่มา 10% ซึ่งก็คือ max dose ของอย.ไทยเช่นกันค่ะคำว่า max dose ของอย.ไทยแบบที่หมองพูดเนี่ยค่ะ แปลว่าอย.ไทยเนี่ยอนุญาตให้ใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่เขาใส่ที่สูงสุดเลยนะคะจัดเต็มอะจากรูปเป็นการทดลองทา 5% niacinamide เป็นเวลา 12 สัปดาห์นะคะพบว่าเม็ดสีผิวลดลง การแดงอักเสบของผิวก็ลดลง ผิวหน้าก็เรียบเนียนขึ้นชัดเจนค่ะ การทดลองนี้ใช้แค่ 5% นะคะคุณ แต่ว่าสูตรนี้เขาใช้ถึง 10% niacinamide นะ ก็ เข้มข้นเป็นเท่าตัวการทดลองนี้เลยเนาะ สารกลุ่มที่ 3 คือ Botanical Anti-Pollution Complex สูตรนี้มีสารสกัดจากพืชอีกหลายชนิดนะคะ ที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เป็น Anti Pollution ด้วยหม่องยกตัวอย่างตัวที่น่าสนใจแล้วกันเนาะก็อย่างเช่น Moringa Oleifera Seed Oil หรือว่าน้ำมันมะรุมนะคะ ในทางของการเป็นสกินแคร์เนี่ยค่ะ ก็มีรายงานว่าน้ำมันมะรุมมีฤทธิ์เป็น Anti Pollution นะคะ ก็คือป้องกันการทำลายผิวจากมลภาวะต่างๆ ซึ่งหม่องว่าก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะ ที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะแบบนี้นะคะ แถมสูตรนี้ใส่น้ำมันมะรุมมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ มี cotton extract หรือว่าสารสกัดจากดอก cotton นะคะ ที่นอกจากจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยยังมีรายงานว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้อีกด้วย มี dipotassium glycyrrhizate หรือว่าสารสกัดชะเอมเทศนะคะ ที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ จริง ๆ แล้วสารสกัดชะเอมเทศเนี่ยเป็นที่รู้ในวงการสกินแคร์นะคะคุณว่าช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวได้ดี ซึ่งมีรายงานว่าช่วยลดการอักเสบอยู่เยอะพอสมควรเลย นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากใบบัวบกและก็สารอื่นอีกหลายชนิดนะคะ ที่มาช่วยลดการระคายเคืองของผิวนะจากแสงแดดฝุ่นหรือว่ามลภาวะต่างๆ ได้ค่ะ สารกลุ่มที่ 4 ก็จะเป็น Natural Enzyme Complex ค่ะ Natural Enzyme Complex ของสูตรนี้เนี่ยนะคะ เป็นเอนไซม์จากเหง้าสับปะรดแล้วก็เอนไซม์จากฟักทองนะคะ ซึ่งจะมาช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยลดการอุดตันของผิวทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ ลดปัญหาพวกรอยดำฝ้าแล้วก็กระได้ เอนไซม์จากเหง้าสับปะรดเนี่ยค่ะ ทางแบรนด์เขาทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งคุณก็รู้เนาะว่ามอเกษตรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญงานวิจัยเกี่ยวกับพวกสารสกัดจากพืชมาก พบว่าเอนไซม์จากสับปะรดเนี่ยค่ะ ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ลดการอักเสบได้ ซึ่งก็สอดคล้องกับรายงานการวิจัยที่พบว่าเอนไซม์จากสับปะรดหรือว่าบอมิเลนเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกจากแผลต่างๆ ได้ สูตรนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นสีเหลืองนะคะ ไม่มีกลิ่นทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ก็ไม่แห้งนะยังรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นอยู่ สูตรนี้มีสารสกัดเข้มข้นอยู่หลายตัวนะคะ รวมถึงมีสารที่ช่วยในการผลัดเซลล์ด้วย คุณหลายคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่าใช้แล้วจะแสบผิวหรือเปล่า อันที่จริงหม่องใช้แล้วหม่องไม่แสบเลยนะ แต่ถ้าเกิดมีรอยแผลอย่างเช่นรอยแผลสิวหรือว่าคุณบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้สกินแคร์ที่ออกฤทธิ์ในการผลัดเซลล์มาก่อนเนี่ยค่ะ เวลาทาอาจจะรู้สึกยุบยิบได้บ้างนะ แต่หม่องว่ามันไม่มากหรอก วิธีใช้ด้วยความที่เซรั่มเขาเข้มข้นมากเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นหัวเชื้อนะ ถ้าเป็นคนที่ผิวธรรมดาก็ให้ผสมเซรั่มกับผลิตภัณฑ์อื่นในอัตราส่วน1:1นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวบอบบางเนี่ยก็ให้ผสมเซรั่มกับผลิตภัณฑ์อื่นในอัตราส่วน1:2 ผลลัพธ์หลังใช้คือหม่องใช้มาเกือบเดือนแล้วนะ ในช่วงที่หม่องทาหัวเชื้อเซรั่มสมุนไพร HERBITAGE เนี่ยค่ะหม่องงดการใช้วิตามิน A ทุกชนิดนะ แล้วก็งดการใช้สกินแคร์ที่มีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ด้วยเพื่อจะลดการ bias นะคะ ความรู้สึกหลังทาครั้งแรกก็คือทากลางคืน แล้วตื่นมาตอนเช้า ผิวนุ่มมาก พอใช้ไปสักพักเนี่ยผิวดูใสขึ้น คือส่องกระจกเนี่ยหม่องรู้เลยว่าผิวเปลี่ยน คือหม่องสังเกตจากตอนที่หม่องทารองพื้นด้วยปกติหม่องใช้รองพื้นเนี่ยรองพื้นจะขาวกว่าผิวหม่องประมาณนึง แต่ว่าช่วงเนี้ยใช้รองพื้นแล้วหม่องรู้สึกว่าสีมันพอๆกับหน้าหม่องเลย ส่วนเรื่องรูขุมขนก็ค่อนข้างชัดนะคะ โดยเฉพาะที่จมูกเนี่ยรูขุมขนเล็กลงหม่องว่ามันคล้ายๆกับเวลาที่เราไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกเลยอะแต่นี่คือแบบถูกกว่าเยอะนะ หัวเชื้อเซรั่มสมุนไพร HERBITAGE สูตรนี้เหมาะกับใครผมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะฟื้นฟูผิวนะมีปัญหารอยดำสิวผิวคล้ำรูขุมขนกว้างอยากจะลดเลือนริ้วรอยให้ผิวเต่งตึงขึ้นจริงๆหมอก็ถือว่าเขาครบแล้วก็จบในขวดเดียวนะคะคนที่ชอบมีปัญหาสิวอุดตันหน้าทารองพื้นแล้วไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะสูตรเนี้ยก็ช่วยได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาผิวแห้งมากเนี้ยค่ะก็แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์เพิ่มนะคะเพราะว่าสูตรเนี้ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องความชุ่มชื้นเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่ผิวธรรมดาก็ถือว่าเอาอยู่แล้วหรือถ้าคุณมีสกินแคร์ที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะใช้หัวเชื้อเซรั่มสมุนไพร HERBITAGE เนี่ยเพิ่มเข้าไปเพื่อช่วยเสริมฤทธิ์กันได้นะคะ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมของวิตามิน A นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่หรือผู้หญิงท้องเนี่ยนะห้ามใช้นะคะหรือคนที่มีปัญหาเรื่อง seborrheic dermatitis หรือว่าโรค seb derm เนี่ยค่ะก็ห้ามใช้เช่นกัน1ขวดเขา20 ซีซีนะคะเขาใช้ผสมได้ประมาณ 1-2 เดือนช่วงนี้มีฉลองครบรอบ1ปีกับ HERBITAGE นะคะเพื่อขอบคุณผู้ที่ใช้จริงในทั่วประเทศทางแบรนด์เขาได้จัดโปรโมชั่นมือสวยหน้าใสห่างไกลโควิดพร้อมกับมอบส่วนลดกว่า 40% เลยนะคะคุณหัวเชื้อเซรั่ม DAN 24.91 ขวดเนี่ยค่ะจากราคาปกติ 1,590 บาท ลดเหลือแค่ 990 บาท พร้อมแถมฟรีเซรั่มล้างมืออีก 1 หลอดนะคะ มูลค่า 159 บาทค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วย รีบหน่อยนะคะคุณ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 63 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ ถ้าคุณที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ Shopee นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของทางแบรนด์ เดี๋ยวหม่องใส่ไว้ให้ในแคปชั่นนะสำหรับคุณที่มีปัญหาผิวหน้าแบบไหนอยู่บ้างอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้ครูยาหม่องไปแล้วค่ะ